ก็มีการระเบิดเกิดขึ้นบริเวณท่าเรือเมือง Taupse ประเทศรัสเซียครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 26 กุมภาพันธ์ 2025 แอดมินนำเรื่องราวข่าวสั้นเที่ยงวัน หลายท่านยังไม่ทันกินข้าว ก็จะเล่าสู่กันฟังครับ ในเช้ามืดของวันนี้ 26 กุมภาพันธ์ 2025 แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานโดยอ้างอิงตามการรายงานจากแหล่งข่าวในท้องถิ่นของรัสเซีย ได้รายงานว่าที่ท่าเรือเมือง Taupse ประเทศรัสเซียนั้น ระบบป้องกันภัยทางอากาศรวมทั้งหน่วยต่อต้านอากาศยานเคลื่อนที่ของกองทัพรัสเซีย ได้พยายามยิงสกัดกั้นวัตถุทางอากาศ หลังจากเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว ชาวบ้านในท้องถิ่นได้บอกว่ามีเสียงระเบิดอย่างดังเกิด ขึ้นอย่างน้อย
Стреляют с пушек.
40 ครั้งบริเวณท่าเรือเมือง
Дрессировочные.
Taupse
Пытаются сбить.
ระหว่างที่อากาศยานไร้คนขับหรือโดรนคามิกาเซ่บินเข้าไปในพื้นที่ท่าเรือ เมืองตุบเซ
Ебать над городом. Ебать над городом.
ทหารรัสเซียหน่วยต่อต้านอากาศยาน ของรัสเซีย
Охуеть, ракета пошла над городом, блядь, сбивают.
และระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซีย ก็ได้ทำการยิงสกัดกั้น
Ебать, ща ёбнет.
ชาวบ้านในท้องถิ่นสามารถมองเห็นแสงไฟจากกระสุนปืนที่ทหารรัสเซียใช้ในการยิงสกัดกั้นโดรนและสามารถมองเห็นการ ทำงานของขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานได้อย่างชัดเจนแสงไฟสว่างวูบวาบราวกับว่ามันเป็นผีพุ่งใต้
Блять, не сбили, походу. Ща ебанет.
พุ่งทะยานออกจากฐานขึ้นไปบนท้องฟ้าเหนือท่าเรือเมือง
Ебать.
Taupse จะสังเกตเห็นได้ว่าตามคลิปภาพที่ชาวบ้านในท้องถิ่นได้บันทึกเอาไว้นั้นจะมีไฟลุกไหม้
Блять. Все, пизда.
ซึ่งชาวบ้านสามารถมองเห็นได้แต่ไกลแต่ไม่สามารถเข้าไปใกล้จุดนั้นได้เนื่องจากเจ้าหน้าที่ของรัสเซียได้มีการนำรถไปจอดขวางทางเข้าจุดที่เกิดไฟลุกไหม้และในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่
Сюда налетел.
25 และ 26 กุมภาพันธ์ 2025 ก็มีรายงานว่าในพื้นที่แหลมไครเมีย ประเทศยูเครน พื้นที่ยึดครองชั่วคราวของกองทัพรัสเซียตั้งแต่ปี 2014 ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารยูเครนได้รายงานว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซีย ได้พุ่งทะยานออกจากฐานยิง ในพื้นที่บริเวณสนามบินเบลเบก ในเขตเซวาสโตปอลและมีเสียงระเบิดเกิดขึ้นในพื้นที่ซากิและนอกจากนี้ยังมีเสียงระเบิดเกิดขึ้นบริเวณเคิร์ชนั้นก็จะมีสะพานเคิร์ชที่เชื่อมต่อระหว่างรัสเซียและแหลมไครเมียครับไม่มีการรายงานแน่ชัดว่าเสียงระเบิดที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงเกิดขึ้นจากสาเหตุใด ในพื้นที่เบลเบกเป็นการทำงานของระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียครับแต่ว่าในพื้นที่เคิร์ชนั้นไม่แน่ใจว่าเสียงระเบิดเกิดขึ้นจากสาเหตุใดแต่ว่าแหล่งข่าวในท้องถิ่นของรัสเซียได้รายงานว่าเจ้าหน้าที่ของรัสเซียได้มีการสั่งปิดสะพานเคิร์ชหลังจากมีรายงานว่าเกิดระเบิดในพื้นที่เคิร์ช